ร้อนไม่ร้อนอ่ะ
ตามใจ
ดำใจปะ
น้องตามใจไหม
อ้าว มันแน่นะบะ ไม่มีตังค์ไหม
ก็พอจะมีอยู่ทำงานมาหลายปีแล้วทำไมจะเอาเท่าไหร่
ไม่ร้อน
โอ้ย
เราดื้อปะ
ไม่ดื้อ
เอ้ยงั้นตามใจ เฮ้ยรักอ่ะ
ดื้อนะหนมไหมนะหนม
ได้ได้เดี๋ยวซื้อให้เยอะๆเลย
วันนี้โดนใหญ่แล้ว วันนี้โดนไม่โดน มันน่ากิน
เออ
เสียน้ำใจหมด
เออเดี๋ยวซื้อให้ที่ไหนปะ
ใช่
ว่าดีกันแล้วนะ
มันไก่ เอาไหม ไก่ ไก่ทอด
เอาใจ เอาใจ
ค่าคำมือครับโอเคปะ
ใช่
ใช่
ไม่มีจำดุ
อืม
จี้เหรอชื่อตีใคร ใครเริ่มก่อน
มันนั่นโดด
โมเน่
กินไอติม
รีวิวเครื่องสูบอาหารรุ่นนี้คือรุ่นโปร body ใหญ่ดุดันบลักกักถังแก๊สเรียกพี่ถังสีเรียกพ่อ
อยู่ได้นะวะ อืม อืมกินเปรี้ยว
โอ้พี่พี่
นี่ แต่พอสิ ไปนี่โอ้นี่ นี่ นี่ กินดีๆนะ ใจดีรอแล้ว เก็บกินเก็บกินเก็บกิน กินแต่ชาลูกกินแต่ชาไม่ได้ไม่มีไก่แยงนี่
มันจะจุ๊บโอ้ยไปนั่นมันจะโอ้ยจุ๊บน้องดิไปจุ๊บ
หมดแล้วลองลองดูจับดิ อืมอืมอืม อืม ร้อยอืม
ไม่แต่เขากินมานานเราต้อง
ร้อยจังเลยมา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 กินข้าวกันไปได้เหรอนี่ลูก
ไปกินบ้างไปกิน
ไก่ย่างเลยจบไก่
ขอขอ
ร้อยนี่
ขอบ้าง
ร้อยนี่คนนี้จบไก่จบไก่ย่าง จบไก่ย่างจังนี่นี่จะได้กินมานานนะลูก นี่ นี่เล่นที่แต่ลูกกินได้ดีเร็ว ร้อยใช่ไหม อืม กินได้ดีแต่อย่าเล่นอยู่มานานนะ
แม่ไม่แย่งหรอกค่ะ อันนี้เป็นของหนูไง ว้า ขอกินด้วยได้ไหม โอ้โห มีอะไรบ้างข้าวโพดแครอทข้าวไก่ย่างหรือไข่อะโวคาโด โอ้โห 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 อร่อยที่สุดตบมือ
นอนดีกว่า
นอนลูกนอนเลยไม่ไหวแล้วนอน
อุ้ยเมย์ ไอ้อ้วน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถูกต้อง
ไป เฮ้ยร้อยไหมลูกร้อยไหมนี่กินช่วยจุกกันนั้นเลย
กี่โมงแล้วเนี่ย บอกนะ
เฮ้ใจเย็นๆนะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ นี่บอกอย่ามาตามแต่กำลังกินอยู่ร้อยอยู่นี่เล็กๆพ่อใหญ่จะได้ไปกับใหญ่แรงนะ เดี๋ยวติดคอนะโอ้ยใช่ใช่ใช่ร้อยร้อยร้อยเองยังเลยนี่กินได้วันนี้ลูก ก็เนี่ยกระยางมาไว้ลูก
อ๋อเอาแตงกวาเพิ่มด้วยแล้วอะไรอีกคะ ไก่ไก่แม่สั่ง โอ้โห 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 นี่ไปแอบกินอะไรมา
ป่า
ไปแอบกินอะไรมา ไปแอบกินอะไรมา ไม่ได้ไปแอบกินทุเรียนมาใช่ไหม มา ไปแอบกินอะไรมา ไม่ได้กินทุเรียนมาใช่ไหมอ๋อไม่โอเคแล้วปากเหลืออะไร
เนื้อนม
โอ้เคี้ยวอ้วกเหมือนช้างตัวหนึ่ง อืมเลยรีบยัดเข้าปากเลยแม่เลยนะ จะกินเลยไม่อยากกินข้าวโพดอย่าใส่ไปให้มันเสียรสชาติได้ไหม จะกินเลก่อน ใส่ไปให้เสียรสชาติทำไม
อ้าวแต่ไม่เม่นกินวันนี้จัง อ๋อเร็วๆพี่เล็กอืมอร่อย อืมอร่อยจริงเหรออ๋อเกี่ยวก้อนลูกเกี่ยวก้อนอืมปอนไม่ทันเลยปอนไม่ทันเลย เออร่อยจังอ้าวโอ้ยโอ้ย อร่อยจังเลยนุ้ยเอาเร็วๆพี่เล็กก้อนก้อนก้อนอ้าว เวลาที่บ้านเม่นกินวันนี้
ไม่ต้องรีบก็ได้ไม่ต้องรีบก็ได้
โอ้ยเหนื่อยลูกเหนื่อย อ้าว อ้าวปอนไม่ทันอย่าแคบแต่นุ้ย อย่าแคบแต่เอา เอาอ้ำลาไปเล็กอ้ำ
กลืนบ้างนะ
เดี๋ยวพ่นไม้น้องกินกันพ่นไม้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ลูกอ้ำแล้วอ้ำแล้วอ่ะอ่ะปากว่าลุงนกเดียว อ้ำลูกเกี่ยวมั่งตาเกี่ยวกับเงือกกันอ้ำแล้วพี่เล็กเลยโอ้ อ้ำ อ้ำร้อยจังเลยนี่ข้าวโรงพยาบาลร้อยจัง
โอ้ทำไม่ทันเว้ยยาย
พี่เล็กก็ไปทำให้มันโรงพยาบาลมั่งเลยนี่แหละที่น้องกินที่นะ
มันอร่อยจริง
อยู่บ้านพี่เล็กก็ทำให้ร้อยนี่น้องไม่กินนะ ไปเอามาเลยเดี๋ยวไปเอาไหมเดี๋ยวไปเอามา ร้อยจริง กินด้วยจ้า อร่อยใช่ไหมครับ อร่อยใช่ไหมลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์รับขาถ้วย ทั้งกินทั้งหลับพร้อมกันเลย
มันจะนอนนะ
แกบอกบอก
ลิลลี่อิ่มแล้ววันนี้
ต่อ
คือตัวรับไปเรื่อยในตอนนี้
ไก่อยู่ไหนแล้ว
ปล่อย
ข้าวอร่อยก็จริงแต่ว่าไม่ไหวแล้ว โอเค อันนี้มันไม่ได้ภาพค้างนะมันหลับ อันนี้ไม่ภาพ
เปิดเหรอ เปิดอันนี้เหรอ อันนี้มันเป็นของผู้ใหญ่ เออคือคือของพ่อแล้วมันมีช้างมันปิด ไม่ใช่เปิด อ่ะไป
ขอบคุณครับ
ไม่ลายนะมีประกันได้ชุดนอนแม่เตรียมใหม่ตรงนี้นะแม่ของของเด็กก็แพ็คตอนเช้าเลย แม่ก็วางวางเลยแต่ไม่จะวาง
เช็ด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 
เพิ่งไปเบิกมาสองตลับอ่ะบอกความจริงก็ไปของอะไรบ้าง
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยจ้ะ
เออ ของซันเนี่ยอะไร
ตรงด้านแดงมุนจ้ะ
เป็นยาสีอะไร
ยาดินบอนจ้ะ
สินค้าใหม่เหรอ
รัดใหม่จ้ะ
อ่า มันเป็นแบบแห้งนะ เออ แบบเราก็แปรงไม่ต้องล้างออก